สวัสดีครับจากเว็บไซต์ ThaielectricToy.com นะครับพบกันอีกครั้งเป็นประจำกับการรีวิวของเล่นนะครับวันนี้ผมก็จะมา รีวิวตัวปืนอัดลมอีกเช่นเคยนะเป็นปืนอัดลมที่มันมาอยู่ในซองแบบนี้จะไม่มีกล่องให้นะแต่เวลาผมส่งให้เนี่ยก็จะใส่กล่องไปรษณีย์ให้อย่างดีนะครับแข็งแรงแน่นอนตัวนี้ในนิยามของผมเนี่ยมันจะเป็นปืนที่เขาขายกันตามงานวัดหรืองานประจำปีตามต่างจังหวัดต่างๆนะแหละแต่ครั้งเนี้ยผมเอามา เสนอขายในเว็บไซต์ซึ่งราคาก็จะเท่าๆกันนะครับผมคุณไม่จำเป็นต้องไปเดินหาตามงานวัดหรืองานประจำปีแต่อย่างใดเลยราคาตัวเนี้ยไม่แพงมา ดูกัน นี่นะครับ โอเคก่อนที่เราจะแกะเนี่ยผมขอชั่งน้ำหนักก่อนดีกว่าว่ามันน้ำหนักเท่าไหร่นะครับ น้ำหนักของปืนตัวนี้อยู่ที่417กรัมนะมาแกะกันดูดีกว่าว่ามันคือปืนทรงอะไร นะครับ สักครู่นะครับ นี่แหละแกะกันให้ดูสดนี้เลยไม่มีสคริปต์ ไม่มีตัดต่อโอเค นี่ครับอุปกรณ์ทั้งหมดก็จะประมาณนี้นะครับผมมาดูกันทีละชิ้นนี่ชิ้นนี้จะเป็นกล้องเนาะกล้องจะมีตัวไม่ใช่เลเซอร์นะอ้อเป็นเลเซอร์ฮะเป็นเลเซอร์ไอ้ตรงกล้องเล็งเนี่ยเป็นเลเซอร์แต่ข้างล่างเป็นไฟกระพริบแป๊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 บนะฮะ silent silent มันหมายความว่าถ้าด้านหน้าตรงนี้เป็นเลเซอร์ รูตรงนี้จะตันเห็นไหมครับรูตรงนี้จะตันไปเลย นะก็ทดแทนด้วยการที่เป็นเลเซอร์แทน โอเค อันนี้เป็น แมกกาซีนตัวนี้เป็นตัวลำกล้องเนาะ นี่ขาซ้ายอันนี้ลูกกระสุนที่แถมให้ถ้าซื้อกับผมเดี๋ยวผมแถมให้เป็นพิเศษอยู่แล้วนะครับแค่นั้นไม่พอหรอกมาประกอบ แมกกาซีน ชึบจะดูดิว่ามันส่งอะไร ใส่กล้อง กล้องผมใส่ถูกไหมเนี่ย โอเค ลำกล้องครับ ชึบเรียบร้อยให้มันดังกรึบนะโอเคเดี๋ยวผมปรับกล้องก่อนจะได้เห็น ว่ามันคือรูปลักษณ์เป็นยังไงนี่ สวยนะ เอาพอได้เลยแหละงานพลาสติกค่อนข้างดีนะครับ โอเคเลยแหละ มันจะเป็นทรงปืน ถ้าผมจำไม่ผิดนะผมไม่มีความรู้เรื่องปืนเนาะแต่ผมเล่น Counter Strike มาก่อนมันน่าจะเป็นปืนตัว AWP นั่นเองนะครับมาเรามาวัดขนาดกันดีกว่าว่ามันมีขนาดความยาวเท่าไหร่นะครับ ความยาวของปืนนี้จะวัดจากตามกล้องมาดันมาที่พานท้ายเลยนะ จะอยู่ที่ 73 เซนติเมตรนะครับ ถ้าเป็นหน่วยนิ้วจะคือ 29 นิ้วนั่นเอง ผมไม่เคยเห็นตัวจริงนะ แต่ผมคาดว่านะครับ คาดว่าน่าจะเล็กกว่า ความเป็นจริงเนาะ โอเค นี่ขาซ้ายพอใส่เนี่ยจะสามารถพับอย่างนี้ได้ สวยใช้ได้เลย มาดูรายละเอียดรอบๆปืนจะเป็นระบบชักยิงทีละนัดนะครับ นี่ชักตรงนี้ นะครับ เสียงแน่นดีจังเลย นะ โห คันล้างค่อนข้างเหนียวนะครับเนี่ย ไม่เหมาะกับเด็กๆนะครับ เหนียวมากเหนียวมากไอ้เหนียวๆเนี้ยแสดงว่ายิงแรง ไม่มีลูกเล่นอะไรนะครับ นอกจากตัว กล้องส่องที่เป็นไฟกับเลเซอร์เท่านั้นเอง แค่นี้แหละ ก็แลกมาด้วยที่ราคาค่อนข้างย่อมเยาเนาะ นะครับลอง ใส่ลูกยิงกันดีกว่า ลูกกระสุนที่ใช้ก็คือลูกกระสุนขนาด 6 มิลนะครับ ลูกพลาสติก ลูกเซรามิกใช้ได้แน่นอน แต่อย่างที่ผมบอก ลูก พลาสติก ลูกเซรามิกเนี่ยผมว่าเหมาะกับคนที่เขาซีเรียส ที่ใช้กับปืนบีบีกันที่มันราคาแพงๆซีเรียสกับความแม่นยำนะครับปืนพวกนั้น เอ้ยไม่ใช่ปืนพวกนั้นกระสุนพวกนั้นอ่ะค่อนข้างราคาสูงและเวลายิงออกไปเนี่ยเวลากระทบเนี่ยมันจะแตกเลยไม่สามารถ reuse ได้ไอ้ปืนอัดลมอย่างเงี้ยราคาหลักร้อยเนี่ยคุณใช้ลูกกระสุนพลาสติกดีกว่ามันหาง่ายแล้วก็ราคามันถูกตังค์ด้วยนะครับแต่ถ้าคุณไม่มีปัญหาเรื่อง กำลังทรัพย์ก็แล้วแต่คุณเลยคุณจะใช้ลูกเซรามิกลูก แก้วกับปืนอย่างนี้ก็ได้ไม่มีปัญหาแต่ลูกเหล็กไม่ได้นะครับ ลูกเหล็กยิงออกมาแล้วย้อยปากกระบอกเลยแหละเพราะว่าพวกนี้แรงขับมันน้อยมากครับ มาทดสอบเหมือนเดิมพระเอกของเรา กระป๋อง ครับ โอ้หลังค่อนข้างเหนียวนะครับเนี่ย นั่นไงผมว่าแล้วถ้าเหนียวๆเงี้ยน่าจะแรงเพราะสปริงค่อนข้างแข็งมากเลย โอ้แรงนะเนี่ย นะครับอันนี้ขาวๆนี่ ชักปืนอัดลมนะชักให้มันเด็ดขาดซะทีเดียวนะครับอย่าเก๊ๆกังๆนะไม่งั้นลูกมันจะค้างข้างในนะครับ เนี่ย เหนียว <laughs> มือสั่น ดูกัน ตรงไหน นี่ โอ้ผมว่ามันแรงเหมือนกันนะเนี่ยใช้ได้เลยครับ ถ้าเทียบกับราคาและความแรงนะ ราคาหลักร้อยนะครับ ร้อยเท่าไหร่ก็เดี๋ยวคุณไปดูตามลิงก์ที่ผม แนบไว้ที่ใต้คลิปนี้นะครับ สาเหตุที่ผมไม่ได้แจ้งราคาตรงนี้เลยเพราะว่าแต่ละครั้งเนี่ย ราคาต้นทุนมันไม่เท่ากันเนาะราคาจะมีการขยับขึ้นขยับลงถ้าผมแจ้งราคาไปในนี้เลยและในอนาคตมันถูกลงหรือมันแพงขึ้นเดี๋ยวก็จะเป็นประเด็นอีกนะครับผมถ้าอยากรู้ราคาก็รบกวนไปคลิกลิงก์ที่ใต้คลิปนี้นะครับผมนี่ แผลที่ยิงเมื่อกี้นี้แรงนะ ใช้ได้เลย โอเคมาสรุปเลยดีกว่านะครับเหมาะกับใครเหมาะกับคนที่ต้องการนำไปไล่ นกเนี่ยที่มันเกาะตามชายคาเนี่ยเฮ้ยผมว่าแรงนะ แรงพอตัวเลยแล้วก็ สวยนะผมว่ามันสวยแต่ถ้าใครเอาไปเป็น prop คอสเพย์ผมว่ามันขนาดมันไม่เท่าจริงนะ ไม่เท่าอ่ะไม่เคยเห็นปืนจริงอ่ะแต่ผมว่าไม่เท่าแน่นอนเพราะผมจำได้ว่ามันในจากรูปจากอินเทอร์เน็ตมันใหญ่มันยาวกว่านี้นี่มัน แค่นี้ไง เนี่ยเทียบกับกระป๋องดิ นะครับแต่ก็โอเค ราคาแลกกับราคาที่มันไม่ได้สูงมากนะสำหรับสินค้าตัวนี้ผม จะทิ้งลิงก์การสั่งซื้อไว้ที่ใต้คลิปนี้นะครับผม ก็เหมือนเดิมครับไม่ซื้อไม่ว่ากดฝากกด Subscribe ให้ผมนิดหนึ่ง รายได้จาก YouTube อะผมไม่ได้หรอกเพราะว่าสินค้าประเภทนี้มันไม่สร้างรายได้เลยโอเคนะขอบคุณมากครับไปแล้วครับสวัสดีครับ